พ่อน็อตนำทีมลูกชายสายฟ้าพายุตีเทนนิสอย่างสนุกโฟกัสความหล่อของพ่อทำใจละลายไปหมด เป็นภาพที่น่ารักมากๆของครอบครัวซุปตานางเอก ชมพู่ อารยากับนักธุรกิจหมื่นล้าน น็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ ที่วันนี้กิจกรรมหลังเลิกงานของคุณพ่อนำทีมลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มวัยแปดขวบแล้วล่ะค่ะ มาออกกำลังกายด้วยการตีเทนนิส จากภาพนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าลีลาการตีเทนนิสของสามหนุ่มบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์นั้นไม่ธรรมดาจริงๆ กิจกรรมของบ้านพ่อน็อตแม่ชมนั้นโดดเด่นด้านกีฬามากๆ ด้านแม่ชมก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่วนพ่อน็อตก็ชอบกีฬาเช่น ทั้งฟุตบอลและการเข้ายิม เจ้าตัวนั้นก็มียิมเป็นของตัวเอง เปิดเพื่อทุกคนในครอบครัวออกกำลังกายและทุกคนนั้นก็รักสุขภาพ งานนี้พ่อน็อตนั้นเตรียมปั้นสองหนุ่มให้เป็นนักเทนนิสได้แล้วเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะโฟกัสที่ลีลาการตีเทนนิสของพี่สายฟ้าและพี่พายุแล้ว ก็ยังโฟกัสที่ความหล่อของคุณพ่อหล่อละลายไปหมดแล้ว เด็กๆก็เก่งมากเช่นเดียวกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ